งานแกะสลัก จากหินจุ้ยเจียใสๆครับ ใสมากใสจริงๆองค์นี้ ข้างล่างผมแกะลายครับลายไทยประยุกต์ไว้ด้วยด้านใต้ พระครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร น่าสะสมนะครับ ดูความใสจากด้านหลังครับใสมากๆเลย สำหรับท่านที่มองหาหินใสๆ องค์นี้ครับ องค์นี้เลย ใสขัดเงาอย่างดีครับและท่านจะได้เป็นฐานแบบนี้ครับฐานออกแบบพิเศษจากทางร้านเรา เห็นไหมครับ มีหัวพญานาคออกอยู่ที่ด้านใต้ด้านล่างฐานสุดด้วยนะครับเป็นฐานแบบนี้ ใสมากครับ เปิดราคาไว้ที่ 40,000 บาทสนใจสอบถามได้เลยครับ